สีแดงดำนั่นได้แก่สองลมช็อกเกอร์สคูเหลืองแดงดำทางด้านช้างแก้วอะคาเดมี่ เสียงปรบมือให้กับนักบอลทั้งสองทีมเลยครับ ผู้ตัดสินบอลคนนี้ครับ พลอยพระสิทธิ์นะครับเรานำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับ โอ้โหว่ากันว่า คู่นี้
ผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ
ทีมที่ บอกได้เลยว่าเป็นช้างแก้วในบี
ตอนนี้กูสุดท้ายของฟุตบอลรายการหนองเลงทรายยุทธครับครั้งที่หนึ่งครับ
วันนี้
คู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุบ่เกิน11 ปีครับ เรามาลุ้นดูครับ สองลมซ็อกเกอร์สคูลนะฮะ
เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่าสถานการณ์ที่บอกได้ครับเดียวเลยครับว่าฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ ใจสั่งมาโค้ชปิยราชกับโค้ชพิทักษ์ได้กำลังสั่งการอยู่นะครับ โอ้โหว่ากันว่าครับ
ช้างแก้ว
เกมนี้
บี
สถานการณ์ต้องดูว่าฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศทีมไหนเป็นแชมป์ครับ
สองลมซ็อกเกอร์สคูล
ทีมไหนเป็นแชมป์ครับสองลมช่องเกอร์สักคู่ ให้กำลังใจกันเยอะๆครับทั้งสองทีมครับช้างแก้วอะคาเดมี่
หลังจากที่คู่กันหน้านี้ครับโอ้สุดมันครับ ตานเกือบเบาไหวครับผมหนองเลงทราย FC ชนะสองล้มด้วยสกอร์ 1-0 ครับวุฒวิทย์ครับผม
เดี๋ยวดูนะครับว่าตะวันฉายนั้นเป็นกองหลังนะครับทางด้านของช้างแก้วอาคาเดมี่
ก็ถือว่าได้แชมป์ในรุ่น 10 ปีไปครองครับ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องดูว่า
เอาดูเอาดูเอาหน่อยดูเลยลูก
แพทนั่นเป็นผู้รักษาประตูให้กับทางด้านของช้างแก้ว ช้างแก้วนี่ทางด้านของ17นั่นทางด้านของรัตนธรรม โอ้โหต้องมาเจอเลยครับว่าวันนี้ พิษผู้เล่นกองหน้าของสองลม เอาละครับเริ่มเล่นเลยครับทางด้านของปองคุณไล่บี้ได้ไม่ได้ครับใครจะได้ ถ้าคู่นี้เสมอขึ้นมาโดนจุดโทษนะครับ เสมอโดนจุดโทษ โอ้โหว่ากันว่าครับ ใจสั่งมาลุยแบบนี้นี่คือบรรยากาศคู่ที่24คู่ที่24ฉายแววให้เห็นเลยครับแนวรับแนวร่วม ลุยมาพาเพลินเลยครับแบบนี้ครับลุยมาพาเพลินเลยครับแบบนี้ครับต้องดูแล้วครับว่านะ สองลม สองลมต้องดูใจสั่งมา บาแฝงที่รอทนทุ่มไป แต่ใจโอเน็ตมาลุยต่อแล้วครับทางด้านของพิษซ้ายครับ พยายามซ้ายกดนะฮะ โอ้โหเวลาพาเพลิน เกมนี้มาดูว่าความเข้มข้นทีมไหนเข้มข้นกว่ากันแล้วครับช้างแก้วนั้น ปิยราชตาสายนั้นตามโค้ชทีมงานตามโค้ชครับปิยราช โอ้โหดู
เปล่า เอาเลยของบอลนายกติด
นี่ผมเคยอาบน้ำวอกแหวกแหวกวอกวอกแหวก
ทางด้านของโฟโต้ ในรุ่น 11 ปี เกมนี้เอาแล้วครับต้องดูนะครับว่าหลุดมาใครจะได้แชมป์นะครับเกมนี้ โอ้โหว่ากันมาครับโอเน็ตครับโอเน็ตสองลูกครับจะเป็นฝ่ายได้ เด่นเลยครับแต่ด้านของปองคูณไล่บี้จังหวะนี้พิษพยายามจะไป มาดูครับมาดูว่าครึ่งแรกสีเหลืองนั่นช้างแก้วอะคาเดมี่บีช้างแก้วจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ
ตาตาตูตูตาตาตูตูตูตา กินตูตูตา
เกมนี้สับกันเลยครับมาลุยมา ลุยมาแบบนี้ดูครับทางด้านของโอเน็ตพยายามจะไล่บี้โอ้หนองลิงซ้ายครับลุยต่อครับมา ดูว่าใครจะมีโอกาสได้
ไม่ซ้าย
โอ้นี้เป็นคู่ปิดท้ายครับพลตัดสินครับบอลคู่นี้ผู้ตัดสิน
อารมณ์ค้างจากคู่เมื่อกี้อยู่ <laughs> สองลมสองลม
โอ้นี้ครับ
เขาเหรอ พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ ดูไม่ทันเลย ความเร็วแบบเรืองแสงเลย
โอ้โหดูว่าจังหวะชาฉุยนาทีล่าฝันฝันเป็นจริงดูว่าลานาที โอ้โหวันนี้นี่คำตอบสุดท้ายนี่บอกได้คำเดียวว่าเจ๋งเจ๋วโดนใจโอ้โหดูครับ
โอ้โห
เอาเลยครับใครจะได้ครับเสมอโดนจุดโทษนะครับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ คู่ชิงชนะเลิศครับเก่งแจ๋วโดนใจโดนใจ ดู รัก น่ารักน่าลุ้นเลยครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่ารักน่าทานุทานอมครับน่าแก้วตาดวงใจครับ
โอ้อย่างนี้ว่าห้าจำ
เอาละครับเด็กดีวันนี้เล่นฟุตบอลราศีจับราศีดีทางแก้วนี่วันนี้ก็จากทีมงานของคุณสิริพรอุบเงิน มาดูครับเหมือนเกมนี้ต้องดูว่าเกมจะมีแม่ปองคุณหนีหนีสองลมฉีกหนีครับสองลมปองคุณ เอาละครับจังหวะนี้ยังอยู่ที่โอเดตครับโอเดตบาชิงจังหวะ โอ้ในรุ่น 11 ปี ตะวันฉายครับ โซดาหรือว่าตะวันฉายครับเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับ ตะวันฉายเกมการแข่งขัน สอแววทีมไหนสอแววได้ดี มาดูครับยังไม่ได้ครับปองคุณ77ใน1 2ลมในปองคุณ เอาแล้วครับไล่บี้ มาคำตอบนี่โชว์ไปพิษบางซ้ายครับปัดเซฟไว้ได้ โอ้วันนี้นี่ออกมาดักทางไม่ได้ครับช้างแก้วอาคาเดมี่หลุยหมาพาเพลินแบบนี้มาดูจังหวะใครได้ครับเปิดปุ๊บได้ปั๊บรับทันทีหรือไม่ครับใครจะได้ครับความโดดเด่นจะเป็นฝั่งไหน วันนี้ทางด้านของเกมนี้เนี่ย กีติโชติ ออฟกีติโชติในกองหลังครับผู้เล่นหมายเลข4โฟกัสจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับสองลมครับมาลุย โอ้ยังไม่ได้ครับโอกาสดีๆเกมเหมือนในครึ่งแรกยัง0-0ครับนี่คือฟุตบอลเด็กครับใน การแข่งขันฟุตบอลคู่ที่24 นาทีนักล่าฝันครับใจสั่งมาสองลม ยัดเข้าไปครับนี่ครับ มาเติมมาที่โอเน็ตครับโอเน็ตยิงป่าดู โอ้โหคู่นี้ ปัญหามีไว้แก้เลยครับปัญหามีไว้แก้ครับ ความสามารถเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวก็ต้องดูว่าใครเจ๋งเหยาโดนใจโดน โอ้เรื่องของทักษะครับ การเก็บจังหวะได้ดี แบงค์ธีรทรวันนี้เป็นกองหลังนะครับ โอ้โหมาที นักล่าฝันเลยครับฝันจะเป็นจริงฝันจะสลายเดี๋ยวก็รู้12นั่นหมีผู้ของสองลมครับ79นี่โฟกัสครับลูกแม่นของเขาคือการตั้งเตะนะครับโฟกัสนะครับการตั้งเตะคือตั้งเตะแม่นไม่แม่น แม่นไม่แม่นโอ้เอาเลยครับนาทีหวั่นไหวเลยไม่เชิงบอลชิปจังหวะนี้ครับ โอ้โหวันนี้นี่วันเวลานี่บอกว่าเกมนี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ โอ้0-0ครับเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์มาแล้วครับทางด้านของโฟกัสครับโอ้ไหลบอลเรียกมาตะวันฉายดักตะวันฉายดักได้ คู่นี้ไม่ดูไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับ ดูครับทางด้านของแมงปอแมงปอเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับทางด้านของช้างแก้วช้างแก้วหลุยมา อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหยังอยู่ที่ออฟนะครับหมายเลข4ในออฟนะครับ ดูทางด้านของแมงปอเป็นฝ่ายได้ทุ่มหลุยมาโอ้โหวันนี้ โอ้โหกองหน้าวันนี้นี่ทางด้านของณัฐนนท์หรือว่าทางด้านของฟิล์มณัฐนนท์ การสั่งการนี้ต้องดูว่าช้างแก้วครับต้องดูว่าหมหนักบุกหนักเลยครับช้างแก้วหมหนักบุกหนักครับช้างแก้วหมหนักบุกหนักลุยมาลุยมาโอ้โห ตัวนี้ปัญหามีไว้แก้ครับ ดูนะครับโค้ชพิทักษ์โค้ชปิยราชจาสายครับสั่งการแล้วครับดูทีมงานของช้างแก้วครับ ช้างแก้วคาดามี่เล่เหลี่ยมใครดีเอาไปเลยครับตอนนี้ต้องดูว่าสองลมครับทางด้านของทีมงานของโค้ชบอมนันทวัฒน์วีโรชุดโอ้วันนี้นี่มาทักษะเทคนิควันนี้ขอบคุณทุกทีมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณล้นหลามนะครับขอบคุณมากมายเหลือเกิน นี่คือบรรยากาศที่ว่าสุดยอด เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆเริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับเริ่มด้วยใจไปด้วยกันแบบนี้ครับมาดูครึ่งแรกครับมาดูสถานการณ์ตรงนี้ครับว่าวัดใจครับสองลำโอ้โห
โอ้ 1-0ครับ
ดูครับได้ประตูครับ โอ้โอเน็ตนี่คนยิงยังงงครับตามน้ำนี่ถือว่าทำผลงานให้กับสองลมขึ้นนำครับ1-0นี่ทำช้างแก้วบุกเยอะแต่ว่าโดนโต้กลับเสียประตูครับ โอเน็ตทำผลงานได้แล้วครับตัวนี้ต้องดูว่า ทางด้านของสองลมซ็อกเกอร์สคูลขึ้นนำ1-0ครับเอาละครับเวลานี่น่าดูว่าบุกเยอะนะครับทางด้านของช้างแก้วครับตะวันฉายครับดู แต่ว่าความเฉียบขาดความคมของโอเน็ตวันนี้นี่เขาบอกว่าเขามาดีเหลือเกิน มาดีเหลือเกินครับนาทีล่าฝันนาทีล่าฝันครับวันนี้ เกมนี้ต้องดู ใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยแบบนี้ครับนาทีต่อนาที ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศผมแจ้งให้ทราบว่าจะได้รับเกียรติจากครูอภิชัยใจวงศ์นะครับครูชัยนะครับได้มามอบรางวัล ทั้งสองทีมนะครับครูชัย วันนี้ก็ถือว่าเราได้รับเกียรติจากสูงนะครับ อันนี้ขอบคุณทีมงานของโค้ชเก่งขอบคุณทางด้านของโค้ชปิยราชตาสายและโค้ชพิทักษ์นะครับหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูวิบูลย์ ครูเบสองรมกิตติในการความไม่ว่าจะเป็นโค้ชปุ้ยเสถียรบรรยาครับโดยเฉพาะนี่โค้ชบอมท่านวัดดิโรทุตนะครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ เกมนี้ เอาละครับวัดใจกันตรงนี้ครับเริ่มได้ใจไปด้วยกันนะครับเริ่มได้ใจไปด้วยกัน สถานการณ์ที่บอกได้คำเดียวครับมาดูว่าเวลา โอ้โหเป็นการท้าพิสูจน์ ขอความร่วมมือนะครับจะให้ผู้ชมนี่ห้ามอยู่หลังประตูนะครับ เพื่อมิตรภาพที่ดีวันนี้โอ้โหขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหกลับกลายเป็นว่าได้ประตูขึ้นนำครับ2-0ครับสองลมครับโอ้โหวันนี้นี่ บรรยากาศที่แสนจะถูกใจใช่เลยครับช้างแก้วนี่จังหวะอะไรดีไปหมดเลยครับแต่ว่าการจบสกอร์ยังไม่ได้ครับตอนนี้ต้องลุ้นต้องดู โอ้โหวันนี้นี่ เอาเลยครับเดี๋ยวดูว่าการสั่งการนี่ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับพยายามไล่ดีครับโอ้โหวันนี้นี่ทางด้านของณัฐนนท์ฟิล์ม 40นั่นฟิล์มณัฐนนท์นะครับลุยมาลุยมาครับโอ้โหกลับกลายเป็นว่า2-0ครับ เกมนี้ พยายามจะบีบคั้นเลยครับแต่เริ่มได้ใจไปด้วยกันครับเริ่มได้ใจไปด้วยกันแทงทะลุมาโอ้โหวันนี้นี่ เกมที่ถูกต้องถูกใจถูกใจใช่เลย สถานการณ์นี้ต้องดูว่าฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศคู่ชิงที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเฉิงบอลมาทิ้งมาหลุยมาพิษโอ้จังหวะครับ เติมมานี่เอาเลยครับเล่เหลี่ยมใครดีเอาไปได้ครับช้างแก้วเล่นไล่บี้มาพยายามจะไปช้างแก้วแต่ว่าตอนนี้พิษพยายามหลุดไปทางซ้ายครับ โอ้โหดูครับ ช้างแก้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอดินนะครับ โอ้โหไอดินวันนี้เสื้อหมายเลข19 วันนี้ก็ขอความร่วมมือโค้ชผู้จัดการทีมช่วยแจ้งให้กลุ่มกองเชียร์และก็กลุ่มผู้ปกครองนะครับเราทราบว่า เรื่องของการห้ามเข้าบริเวณพื้นที่ด้านหลังประตู ชมเชียร์นักกีฬาอย่างสร้างสรรค์สนุกสนานนะครับไม่ตะโกนสั่งเด็ก
หมด ครึ่งแรกนะครับ
แทนโค้ชนะครับไม่ดุด่าเด็กๆแต่กรรมการพูดไปเสียงดังพูดจาหยาบคายไม่สุภาพนะครับต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยเพื่อมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ตอนนี้ครับ 2-0ครับเดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันต่อครับใน แมตช์ชิงชนะเลิศรุ่น11 ปีครับฟุตบอลหนองเลงทรายยูธคัพ
เอาละครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ครับทั้งสองทีม
ครั้งที่ 1 ครับผม
เอาละครับแก้เกมแบบ